วิเคราะห์บอลวันนี้ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตวงการฟุตบอลก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel บ้านฟุตบอลไว้ด้วยนะครับ ศึกฟุตบอลกระชับมิตรในค่ำคืนนี้ เริ่มกันที่ทีมสวิตเซอร์แลนด์พบเอสโตเนีย เพื่อเตรียมพร้อมก่อนยูโร สองพันยี่สิบสี่ การเจอกับเอสโตเนียครั้งนี้ ถือเป็นโอกาสของสวิตเซอร์แลนด์ในการสร้างฟอร์มการเล่นที่ดี ซึ่งขณะนี้สวิตเซอร์แลนด์กำลังมีปัญหาในการเข้ารอบ โดยไม่ชนะในสี่นัดสุดท้ายของรอบคัดเลือก แต่ผลงานในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้นถือว่าดีขึ้นมาก ด้วยผลการเสมอกับเดนมาร์ก ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และเอาชนะไอร์แลนด์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนทางด้านเอสโตเนียที่กำลังอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีนัก โดยแพ้ในการคัดเลือกยูโรสุดท้ายถึง เจ็ด ครั้ง และ หก ครั้งเสียประตูโดยไม่มีสกอร์ ซึ่งเอสโตเนียแพ้ให้กับสวิตเซอร์แลนด์ใน สี่ นัดหลังสุดที่พบกัน จึงคาดการผลการแข่งขันว่าสวิตเซอร์แลนด์น่าจะคว้าชัยได้ไม่ยากด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ คู่ถัดมาเป็นทีมออสเตรียเตรียมพบกับเซอร์เบียที่กรุงเวียนนา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทีมเจ้าบ้านภายใต้การนำของราฟกำลังมีผลงานยอดเยี่ยม โดยชนะติดต่อกัน ห้า นัด รวมถึงการเอาชนะเยอรมนีและตุรกีในนัดที่ผ่านมา ออสเตรียจบการคัดเลือกเพียงหนึ่งคะแนนตามหลังเบลเยียม และหวังที่จะทำผลงานให้ดีกว่าการเข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในทัวร์นาเมนต์ที่แล้ว ในขณะที่เซอร์เบียเจอกลุ่มที่ยากในรอบคัดเลือก ประกอบด้วยโปแลนด์ เนเธอร์แลนด์ และฝรั่งเศส และยังคงประสบปัญหาหลังรอบคัดเลือก โดยแพ้ให้กับเบลเยียม และรัสเซีย และเสมอกับบัลแกเรีย ซึ่งฟอร์มดังกล่าวอาจไม่เพียงพอที่จะท้าทายออสเตรียที่กำลังฟื้นตัว สำหรับเกมนี้คาดการผลการแข่งขันว่าออสเตรียชนะ สองประตูต่อศูนย์ การแข่งขันคู่ต่อมา ทีมชาติไอร์แลนด์เตรียมต้อนรับฮังการีที่กำลังเตรียมตัวสำหรับยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยไอร์แลนด์ไม่ชนะใน สี่ เกมหลังสุด และมีปัญหาในการหาผู้จัดการทีมคนใหม่ ซึ่งสมาคมฟุตบอลไอร์แลนด์กำลังประสบปัญหาวุ่นวาย หลังจากมีข่าวลือว่าต้องการเปลี่ยนผู้จัดการทีมสตีเฟนเคนนี่ ในขณะที่ฮังการีมีผลงานที่ดีขึ้น ด้วยการคว้าชัยชนะติดต่อกันถึง สาม ครั้ง และมีดอมินิกจากลิเวอร์พูลที่เป็นผู้เล่นตัวหลัก คาดการผลการแข่งขันฮังการีชนะ สองประตูต่อศูนย์ สำหรับการแข่งขันคู่ที่ สี่ เป็นการพบกันระหว่างโปรตุเกสและฟินแลนด์ โปรตุเกสกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยมีความหวังสูงในการคว้าถ้วยรางวัลนี้ ซึ่งโรแบร์โต มาร์ติเนส ผู้จัดการทีมชาวสเปน มีความหวังว่าจะทำผลงานได้ดีกับทีมนี้ มากกว่าที่เขาทำกับทีมชาติเบลเยียม โดยเขาเริ่มต้นได้ดีด้วยชัยชนะทั้ง สิบ เกมในรอบคัดเลือก แต่แม้ว่าโปรตุเกสจะโชว์ฟอร์มดีในเส้นทางสู่ยูโร แต่มาตรฐานการป้องกันของพวกเขาก็ลดลงในเกมอุ่นเครื่องเดือนมีนาคมนี้ด้วยเช่นกัน โดยพวกเขาชนะที่บ้านสวีเดน ห้า ประตูต่อ สอง ก่อนที่จะแพ้ที่สโลวีเนีย ศูนย์ ประตูต่อ สอง ทางด้านทีมชาติฟินแลนด์ที่พลาดการคัดเลือกไปยูโร แต่เข้าสู่เกมนี้ด้วยชัยชนะ สาม จาก สี่ เกมหลังสุด และใน ห้า เกมสุดท้ายมีประตูทั้งสองทีมใน สี่ เกม โดยฟินแลนด์ทำประตูได้ทั้งหมด สิบ ประตูในช่วงเวลานั้น ซึ่งแม้ว่าฟินแลนด์จะมีฟอร์มที่ดี แต่คาดว่าพวกเขาอาจไม่สามารถต่อกรกับโปรตุเกสที่ชนะทุกเกมในบ้านตั้งแต่ฟุตบอลโลก และทำประตูได้ถึง ยี่สิบหก ประตูได้ เกมนี้คาดการผลการแข่งขันว่าโปรตุเกสจะชนะด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง และสำหรับคู่สุดท้ายอิตาลีพบตุรกี อิตาลีตั้งเป้าป้องกันตำแหน่งแชมป์ยูโร และมีสถิติในบ้านที่แข็งแกร่ง โดยพวกเขาชนะ สาม จาก สี่ เกมในรอบคัดเลือก ซึ่งล้วนเป็นผลงานในบ้าน และแพ้เพียงนัดเดียวกับอังกฤษด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในขณะที่ทีมชาติตุรกีเพิ่งประสบปัญหาจากการแพ้ออสเตรีย หก ประตูต่อ หนึ่ง ในเกมล่าสุด และแม้ว่าพวกเขาจะผ่านเข้ารอบในกลุ่มที่มีโครเอเชียและเวลส์ในรอบคัดเลือกยูโร สองพันยี่สิบสี่ แต่ สอง เกมอุ่นเครื่องหลังจากนั้นกลับทิ้งคำถามไว้มากมาย โดยทีมชาติตุรกีที่พ่ายแพ้ให้กับฮังการีและออสเตรีย และยังแพ้ญี่ปุ่น สี่ ประตูต่อ สอง เมื่อปีที่แล้ว แต่ยังมีสถิติทำประตูได้ใน สาม จาก สี่ เกมหลังสุด อาจบ่งบอกว่าพวกเขาสามารถหาช่องทำประตูได้ แม้จะเจอกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างอิตาลีก็ตาม ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของอิตาลี และสถิติการยิงประตูของตุรกีที่ไม่สม่ำเสมอ จึงคาดการผลการแข่งขันในเกมนี้ที่สกอร์ อิตาลีชนะ สอง ประตูต่อ หนึ่ง สุดท้ายก่อนจากกัน เพื่อให้ไม่พลาดทุกข่าวสารอัปเดตวงการฟุตบอล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ให้กับบ้านฟุตบอลไว้ด้วยนะครับ